ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆได้ที่เรื่องลึกลับ Channel เมื่อพูดถึงความขัดแย้งที่รัสเซียมีต่อยูเครน นั้นมีต้นตอมาตั้งแต่สมัยที่ยูเครนเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตที่มีรัสเซียเป็นผู้นำ ทำให้ประชากรในฝั่งตะวันออกและทางตอนใต้ใช้ภาษารัสเซียเป็นภาษาราชการ และมีรายได้หลักมาจากภาคอุตสาหกรรม ส่วนทางฝั่งตะวันตกยังคงใช้ภาษายูเครนและมีรายได้มาจากการเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ในขณะที่รัฐบาลยูเครนได้ถูกแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่าย ระหว่างกลุ่มที่ฝักใฝ่กับสหภาพยุโรปและองค์กรนาโต กับกลุ่มที่ฝักใฝ่ฝ่ายรัสเซีย ทำให้เกิดนโยบายต่างๆที่ไม่ราบรื่นและมีความไม่ลงรอยกันอยู่มาก จนกระทั่งเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้น โดยกลุ่มที่ฝักใฝ่ฝ่ายรัสเซียในยูเครนก่อเหตุประท้วงอย่างหนักเป็นเวลานานหลายเดือนจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองและส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก จนยูเครนต้องยอมให้เขตปกครองไครเมียผนวกไปเป็นเขตปกครองพิเศษของตัวเองและมีโอกาสที่จะผนวกเข้ากันเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย เหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นการแบ่งแยกดินแดนทางตะวันออกของยูเครนในเวลาต่อมา และเป็นที่มาของเหตุรุนแรงที่เมืองลูฮานและเมืองโดเนสที่ต้องแบ่งแยกดินแดนออกจากยูเครนเช่นกัน โดยทางรัสเซียได้ถูกกล่าวหาว่าให้การสนับสนุนกลุ่มกบฏยูเครนที่ฝักใฝ่ฝ่ายรัสเซีย และมีความต้องการที่จะแบ่งแยกยูเครนทางภาคตะวันออกออกไปตั้งเป็นประเทศใหม่ หรือรวมเข้ากับรัสเซีย ดังนั้น รัสเซียจึงได้ถูกคว่ำบาตรจากสหภาพยุโรปและทางสหรัฐอเมริการวมไปถึงประเทศญี่ปุ่นด้วย มาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกในครั้งนั้น ก็ไม่สามารถทำให้รัสเซียเปลี่ยนใจยอมปล่อยมือจากดินแดนไครเมียได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม สหรัฐอเมริกาและบรรดาชาติยุโรปก็ยังคงมองโลกในแง่ดีว่า พวกเขายังสามารถที่จะติดต่อสื่อสารคบค้าสมาคมและทำธุรกิจกับรัสเซียต่อไปได้อย่างเป็นปกติสุข ประหนึ่งว่ารัสเซียยังคงเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน แต่ในความเป็นจริงนั้น ตลอดช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา รัสเซียภายใต้การปกครองของนายปูติน แทบจะไม่เห็นโลกตะวันตกอยู่ในสายตาเลย ทั้งยังเริ่มสร้างพันธมิตรใหม่กับจีน ในยุคของประธานาธิบดีสีเจิ้นผิง โดยต่างให้การสนับสนุนซึ่งกันและกัน รวมทั้งจับมือกันต่อต้านแนวร่วมชาติตะวันตกที่ยึดถืออุดมการณ์เสรีประชาธิปไตยในหลายต่อหลายครั้ง และนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จีนจะนิ่งเฉยและไม่ร่วมประณามรัสเซียภายหลังเหตุการณ์ที่รัสเซียเข้าบุกยูเครน และการนิ่งเฉยของประเทศจีนนี้ทำให้ชาวไต้หวันเริ่มหวั่นวิตกว่าจีนอาจกำลังคิดดำเนินรอยตามรัสเซียอยู่ก็เป็นไปได้ แต่ดูเหมือนว่าโลกได้หวนคืนสู่ยุคสงครามเย็นที่ประเทศต่างๆต่างก็แบ่งออกเป็นสองขั้วทางการเมืองใหญ่ๆ แต่สงครามเย็นครั้งใหม่นี้ดูจะซับซ้อนยิ่งกว่าเก่าเป็นอย่างมาก แต่เดิมนั้นกฎสงครามมีความชัดเจน หากฝ่ายหนึ่งเตรียมที่จะรุกรานอาณาเขตของอีกฝ่ายหนึ่ง ก็จะต้องถูกปรามด้วยคำขู่หรือการโจมตีโต้ตอบอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งอาจจะยกระดับไปเป็นสงครามนิวเคลียร์ที่ทำให้เกิดความพินาศย่อยยับไปได้ทั้งสองฝักสองฝ่าย ดังนั้นการสู้รบกันอย่างรุนแรงในยุคสงครามเย็นจึงแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆ แต่ทว่าในยุคปัจจุบันการล่มสลายของสหภาพโซเวียตทำให้ยากที่จะบอกได้ว่าเส้นเขตแดนของค่ายคอมมิวนิสต์เริ่มต้นและสิ้นสุดที่ตรงไหนกันแน่ การที่กลุ่มประเทศสนธิสัญญาปกป้องแอตแลนติกเหนือหรือนาโตซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของสหภาพโซเวียตในอดีตไม่ใส่ใจต่อความรู้สึกของนายกรัฐมนตรีปูตินซึ่งเป็นผู้สืบทอดอุดมการณ์ในยุคหลังม่านเหล็กมานี้ โดยองค์กรนาโตได้กวาดเอาประเทศยุโรปตะวันออกจำนวนมากที่เคยอยู่สัมพันธมิตรกับสหภาพโซเวียตไปเป็นสมาชิกนาโต้นั้น ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการยั่วยุและเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรง จนนำไปสู่การตัดสินใจจัดการกับยูเครนขั้นเด็ดขาดของรัสเซีย และจากตรงนี้เราก็เห็นได้ชัดเลยว่าการตัดสินใจบุกยูเครนในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของประธานาธิบดีปูตินแต่เพียงผู้เดียว โดยเขาไม่ฟังเสียงคัดค้านจากนักการเมือง ผู้บัญชาการทางทหาร และประชาชนชาวรัสเซียจำนวนไม่น้อย ที่ออกมาประท้วง และยิ่งประธานาธิบดีปูตินเผชิญหน้าต่อการต่อต้านของคนในประเทศของตัวเองมากถึงขนาดนี้ ผู้นำแห่งรัสเซียก็ยิ่งจะต้องมุ่งมั่นที่จะเป็นฝ่ายชนะในศึกสงครามแห่งยูเครน เพื่อจะสั่งสอนยูเครนไม่ให้เหิมเกริมต่อรัสเซียอีกต่อไป และไม่ว่าจะเป็นการบรรลุถึงเป้าหมายทางทหารชั่วคราว และถอนกองกำลังออกมาภายในระยะเวลาอันสั้น หรือบรรลุเป้าหมายสูงสุดด้วยการโค่นล้มรัฐบาลยูเครนและผนวกดินแดน แต่ในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีความเป็นไปได้สูงที่นายปูตินจะประสบความสำเร็จอีกครั้ง เหมือนกับตอนที่เขาผนวกดินแดงแห่งคาบสมุทรไครเมียเมื่อหลายปีก่อน แต่หากมีสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้น และผลการสู้รบไม่เป็นไปอย่างที่คิด บัลลังก์ผู้นำของนายปูตินจะต้องสั่นคลอนเป็นอย่างแน่นอน และมันก็ส่งผลให้การปราบปรามฝ่ายค้านภายในรัสเซียจะต้องรุนแรงขึ้นไปอีก นอกจากนี้ยังมีผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการคว่ำบาตรตามมาอีกด้วย และคาดว่าความช่วยเหลือจากจีนอาจจะมากพอที่จะชดเชยและบรรเทาปัญหาส่วนนี้ไปได้บ้าง แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าอุดมการณ์และความแค้นที่ฝังรากลึกในจิตใจของประธานาธิบดีปูตินจะทำให้โลกหวนคืนสู่บรรยากาศแห่งความตึงเครียดอีกครั้ง และในคราวนี้โลกตะวันตกก็จะได้เรียนรู้เสียทีว่าโลกยุคใหม่ไม่ได้สลัดทิ้งร่องรอยแห่งอดีตไปจนหมดสิ้นอย่างที่พวกเขาเข้าใจกัน ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนที่อาจนำไปสู่สงครามแบบเต็มรูปแบบมีชนวนมาจากการแย่งชิงอำนาจเชิงยุทธศาสตร์และข้อผิดพลาดเรื่องพรมแดง ทางฝ่ายรัสเซียก็ได้มองว่ายูเครนเป็นกันชนสำคัญในการต้านอิทธิพลจากองค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือองค์กรนาโต ส่วนยูเครนเองก็มองว่ารัสเซียเป็นผู้บุกรุกที่ยึดครองดินแดนของตนไปบางส่วนแล้ว และใน part ต่อไปนี้ เรื่องลึกลับจะยกเอาประเด็นที่ช่วยให้ท่านผู้ฟังมองเห็นความขัดแย้งและสถานการณ์ปัจจุบันของรัสเซียและยูเครนได้มากขึ้น จุดเริ่มต้นความขัดแย้งของรัสเซียและยูเครนมีที่มามาจากการที่ยูเครนเป็นประเทศที่มีขนาดราวๆ หกแสน ตารางกิโลเมตร อีกทั้งยังกั้นกลางระหว่างรัสเซียและประเทศในสหภาพยุโรปอื่นๆ ยูเครนเป็นสมาชิกของสหภาพโซเวียตจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็กลายเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยแต่ไม่สมบูรณ์นัก เศรษฐกิจในประเทศค่อนข้างซบเซา และนโยบายการค้ากับต่างประเทศค่อนข้างอ่อนแอ แกว่งไปแกว่งมา ระหว่างที่จะเลือกสนับสนุนรัสเซียหรือว่าสนับสนุนยุโรป และเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่กรุงเคียฟของยูเครน ก็ได้มีการประท้วงต่อต้านประธานาธิบดีวิกเตอร์ ยากูโนวิช ที่เขาปฏิเสธแผนการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจกับสหภาพยุโรป และระหว่างการประท้วงในยูเครนนี้เอง ทำให้รัสเซียหันมาให้การสนับสนุนยากูโนวิช ขณะที่สหรัฐและยุโรปให้การสนับสนุนเหล่าประชาชนผู้ที่ออกมาประท้วง และหลังจากนั้นไม่นาน ประธานาธิบดียากูโนวิช ก็ได้หลบหนีออกนอกประเทศไป เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังกองกำลังความมั่นคงของยูเครนได้ปราบปรามผู้ประท้วงอย่างรุนแรง และทำให้การประท้วงลุกลามขึ้น ซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปอีก ในขณะเดียวกัน ชาวไครเมีย ผู้ที่ตัดสินใจอยู่ฝั่งเดียวกับสหพันธรัฐรัสเซีย ผ่านการลงประชามติหาข้อสรุปในพื้นที่พิพาท เมื่อเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองทัพรัสเซียจึงได้บุกเข้ายึดครองภูมิภาคไครเมีย ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของยูเครน ก่อนที่จะผนวกรวมกันอย่างถูกกฎหมาย และเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดความตึงเครียดทางชาติพันธุ์ในประเทศยูเครนรุนแรงขึ้นไปอีก การนองเลือดเกิดขึ้นนานมากหลายเดือน หลังผู้แบ่งแยกดินแดนในภูมิภาคดาเนียสและภูมิภาคลูคานได้ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อประกาศอิสรภาพจากยูเครน และแม้ว่ายูเครนกับรัสเซียจะลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพที่กรุงมินเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ตาม ทั้งนี้สนธิสัญญาดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากฝรั่งเศสและเยอรมนี แต่อย่างไรก็ตาม ยังคงมีการละเมิดสนธิสัญญาอยู่หลายต่อหลายครั้ง สหประชาชาติประมาณความขัดแย้งดังกล่าวเอาไว้ว่า ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีพลเรือนเสียชีวิตไปราวๆ สามพัน คน เป็นพลเรือนที่ต้องสังเวยชีวิตอยู่ในยูเครนตะวันออกจากความขัดแย้งดังกล่าว เหล่าบรรดาผู้นำของรัสเซีย ยูเครน ฝรั่งเศส และเยอรมนี ได้ร่วมกันประชุมที่กรุงปารีส เมื่อเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง เพื่อย้ำจุดยืนที่เคยแสดงไว้ต่อข้อพิพาทสันติภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่การประชุมในครั้งนั้นมีความคืบหน้าเรื่องการระงับข้อพิพาททางการเมืองเพียงเล็กน้อยเท่านั้น องค์กรนาโตหรือองค์กรสนธิสัญญาปกป้องแอตแลนติกเหนือได้ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เพื่อการตอบโต้การลุกลามของสหภาพโซเวียต และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พันธมิตรของนาโตก็ได้เพิ่มพูนมากขึ้น จนกระทั่งปัจจุบันมีทั้งหมด สามสิบ ประเทศ ซึ่งรวมถึงลิทัวเนีย เอสโตเนีย และลาตเวีย ทั้งหมดนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตมาก่อน ตามสนธิสัญญาของนาโต หากประเทศพันธมิตรนาโตได้ถูกรุกรานหรือโจมตีโดยประเทศนอกกลุ่มพันธมิตรทั้งหมดจะต้องระดมกำลังกันเพื่อปกป้องประเทศเหล่านั้น ทางการรัสเซียเองก็ต้องการให้นาโตรับรองว่ายูเครนและจอร์เจียจะไม่เข้าร่วมพันธมิตรแห่งนาโต และทั้งนี้สองประเทศดังกล่าวได้เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตมาแล้ว และรัสเซียก็เคยบุกรุกทั้งคู่ในช่วงเวลาสั้นๆ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงแม้ว่าประธานาธิบดีรัฐปูตินไม่สามารถปฏิเสธสิทธิของยูเครนได้ แต่ตามคำบอกเล่าของทีมบริหารไบเดนและพันธมิตรนาโตคาดการเอาไว้ว่า นาโตเองก็ยังไม่มีแผนที่จะมอบสมาชิกให้กับยูเครนในเร็วๆนี้เป็นอย่างแน่นอน แล้วสถานการณ์ที่ชายแดนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สหรัฐและนาโตได้มองว่าความเคลื่อนไหวและความตึงเครียดทางทหารทั้งในพื้นที่และพื้นที่โดยรอบยูเครนมีความผิดปกติและความตึงเครียดปนอยู่ แม้จะมีคำเตือนจากประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกา รวมถึงผู้นำชาติยุโรปว่าการรุกรานของปูตินจะทำให้เกิดหายนะ แต่กองทหารรัสเซียมากกว่า หนึ่งแสน นายก็ยังคงประจำอยู่ภายใต้ชายแดนของยูเครน ตามข้อสรุปของหน่วยข่าวกรองสหรัฐที่เผยแพร่เมื่อเดือนธันวาคม ได้ระบุเอาไว้ว่ารัสเซียอาจจะเริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเร็วๆนี้ ทั้งนี้หลายๆประเทศก็ยังมีความหวาดหวั่นว่าจะเกิดสงครามแบบเต็มรูปแบบ ถ้าหากรัสเซียเพิ่มกำลังทหารในยูเครน หรือประเทศต่างๆที่เป็นพันธมิตรต่อนาโต ความขัดแย้งในยูเครนเสี่ยงที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้น และอาจนำไปสู่สงครามแบบเต็มรูปแบบ ความเคลื่อนไหวของรัสเซียทำให้เกิดความกังวลว่าเหล่าประเทศพันธมิตรทางนาโตจะออกมาตอบโต้รัสเซียหรือไม่ และการสู้รบในอดีตได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐและยุโรปตึงเครียดขึ้น ทั้งยังส่งผลเสียต่อโอกาสที่จะได้ร่วมมือกันในด้านอื่นๆ อย่างเช่น การต่อต้านการก่อการร้าย การควบคุมอาวุธ และการแก้ปัญหาทางการเมืองในรัสเซียอีกด้วย จบไปแล้วกับเรื่องราวข้อพิพาทระหว่างรัสเซียและยูเครน หากใครชอบฟังเรื่องลึกลับ เรื่องราวต่างๆทั่วโลก สามารถกดติดตามได้ที่เรื่องลึกลับ แชนแนล สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน